ป้ามันติดตองตัวนี้มันสุกคักแล้ว คนเอาดีๆก่อนมันติดใบตอง อืมเห็ดหมกกันสิละเห็ดหมกมันมุน มันคือเห็ดแกงเด้ โอ้ย่านแต่บ่สุกหลายแต่ว่าไหม้คาตองตัวนี้ นี่ เดี๋ยวตักเอาดีๆก่อน ยายจะหมกเห็ดได้เด้อตำพริกไว้แล้วนี่ตำพริกพอเป๊ะๆก็พอแล้วหมกเห็ดเลยเขาไม่ต้องตำแหลกดอก หมกเห็ดกินก่อน ขอเกลือนี่ขอผงนัวก่อน พอ ขอผักอีตูลาว ขอเกลือ ใส่สักเกลือกับอัน นี่ก็พอ อ่าไม่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันจะเค็ม ยายสิคนใส่กันเด้อนี่เด้อ นี่เห็นบ่เห็ดละโงกเลี้ยงไว้ห้อยนี่ เห็ดละโงกมีสอง ตัวนี่ล่ะ <laughs> บ่มีเห็ดละโงกหลายมันมีแต่เห็ดดินหลาย เดี๋ยวคนเข้ากันกันเด้อ
ใส่ปลาแดกบ่น่ะ
ใส่น้อยๆ ใส่ปลาร้าน้อยๆ พอเค็มแล้วมันเอาออกบ่ได้ แกงก็อิ่มแล้วผัดก็อิ่มแล้วยายสิหมกไว้จะกิน บ่ายสองค่อยมากินไปล้างเห็ดต่อ ถ้าล้างเห็ดแล้วเด้อนี่ ขอปรุงนัวจักหน่อยแหน่มันสิบ่นัว อุ้ยเป็นตาแซ่บสักหอมห่วยๆอยู่ คนเข้ากันดีๆก็แม่ มันก็สินัวตัว ใบตองยายก็เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว มันสิหุ่มบ่เนาะนี่เนาะตองคือน้อยแท้ มันบ่น้อยเด้ แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวยายสิห่อให้เบิ่งเด้อ ยายสิห่อปีๆเลยเด้บ่ต้องขัดเนี่ยอันนั้นเอาดอกนี้ขึ้นเทิงก่อนมันสิหลุยออก เฮ็ดละโงกตัวนี้ ยายสิห่อแบบนี้ หักเข้าแบบนี้ หักเข้ามาหากัน ไม่ต้องเอาหยังขัดยากเลย นี่เหล็กนี่ เอาเหล็กใส่เลยใส่เหล็กเลย นั่น เอาทิ้งไว้นี่แล้วนี่ดูอยู่ค่อยสิสุก เดี๋ยว นั่นอ้าวปิ้งไว้เลยวันนี้ใส่ตามมาพริกให้ไปเรียบร้อยเฮ็ดสุกแล้วเด้อนี่เด้อยายสิเอาเทใส่ซ้ำให้กิน เบิ่งหมูเห็นเป็นจังได แม่มันสิบ่มันใหม่พร้อมหมดติ นี่หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง แม่ เดี๋ยวทอดพี่มาตักก่อน